หาทีมนะ เล่นว่าใครจะเป็นแชมป์วันนี้ น้อยออก เอาใหม่ น้อยออก แชมป์บอกก่อนรางวัล อ่ะ ได้ทีมละ หนึ่ง สอง สาม สามคนนี้ทีมนึงไป หลบ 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 หาผู้ชนะนะ หาผู้ชนะ หาผู้ชนะ ไม่เป็นไร เอาไปเลยทีมนี้ นี่ อยู่ด้วยกัน พี่โดกับพ่อกับแผ่นดินอยู่ด้วยกัน อ่ะ รางวัลนะคะ ใครตั้งขวดน้ำได้ไวที่สุด มีรางวัลให้ เออ แบงค์อะไรเนี่ย แบงค์อะไรเนี่ย แบงค์เขียวๆ เออ อ่ะ สนุกด้วย ได้รางวัลด้วย เออ ทีมไหนจะแข่งก่อน ทีมไหนจะแข่งก่อน เมื่อกี้ พี่เติ้ลจะแข่งก่อนไหม เอา ยิงฉุบ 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 อ่ะ ยิงฉุบ โด โดยิงฉุบกับเติ้ล อ่ะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ ทีมนี้แข่งกันก่อน พายุ ฝัน เติ้ล เอาเลย นั่งลง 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 นั่งลง
คนน้ำผมอ่ะ
ผู้ชนะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ ผู้ชนะมีเพียงหนึ่งเดียวนะคะ เราจะโยนตามจังหวะที่คนถ่ายเป็นคนบอก อ่ะ พร้อม โยน
ผมเปลี่ยนตูดขวดน้ำก่อน
พ่อเป่าแล้วค่อยให้โยน โยนพร้อมๆ กันทุกๆ ครั้งนะคะ โยนพร้อมๆ กันทุกๆ ครั้ง อ่ะ พร้อม
เดี๋ยวฟังนกหวีด
ยุฟังก่อน เติ้ล อ้าว
พร้อม เอาดีๆ ดูตั้งดีๆ พร้อม โยน
อ่าฮ่า ยุโยน ยุโยน พี่เติ้ลเข้าชิง พี่เติ้ลเข้าชิง ดูจองขวดนี้เลยไง เฮ้ย อย่าเพิ่ง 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 เอา เดี๋ยว เดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม อ้าว โยนใหม่อีกหนึ่งรอบ คนละหนึ่งรอบเท่านั้น อ้าว โยน ไม่ได้ รอบที่สาม พ่อ เอ้ย แผ่นดิน แผ่นดิน เร็ว รอบที่สี่ พ่อ โอ้ รอบที่ห้าแล้ว พอ พอ หยุดก่อน ต่อไปรอบที่หกพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม โอ้ พี่เติ้ลลอยมาเลยรอบเนี้ย อ้าว รอบที่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม โอ้ อะไรกันเนี่ย รอบที่แปด ผู้ชนะจะได้ไปชิงกับพี่เติ้ลนะ วาย ดูพี่เติ้ลรอละ แผ่นดิน อ่ะ พี่โด พี่โด มีพี่โดยังมีหวัง อ่ะ พ่อ พี่เติ้ลแข่งกับแผ่นดิน พี่เติ้ลแข่งกับแผ่นดิน เดี๋ยว ดูก่อนว่าใครจะชนะ เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าเพิ่ง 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 พร้อมนะ นั่งลง นั่งลงค่ะ นั่งลง พร้อม three two one เฮ้ย ขออีกรอบ ขออีกรอบ ดู ดูว่าใครจะเซียนกว่าใคร หนึ่ง สอง สาม พี่เติ้ล อีกรอบหนึ่ง พร้อมกัน มีลุ้น เฮ้ย เฮ้ย ว้าว ใครชนะ แผ่นดินชนะ เย้ เอามอบตังค์ พี่โจทำได้นะ แถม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  ปรบมือ แต่ทุกคนหน้าตาแค้นๆ นะ เกมนี้นะคะ ไปเล่นกันได้เนาะ